สวัสดีครับ ผมกิตดาแต่งกล้าครับ ผมที่ปรึกษางานขายของสยามนิสสันอุบลราชธานีหรือตุกรุ๊ปครับ วันนี้ผมจะพามาชมตัว Navara Black Edition ซึ่งตอนนี้ Black Edition ตัวนี้จะเป็นสีใหม่พิเศษที่ทำมาในโมเดลนี้ครับ ก็คือจะเป็นสี เค บี วาย หรือที่เราเรียกว่าสี Stealth Grey สีเทานมครับ ตัวนี้มีความพิเศษมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน ในสีพิเศษที่มาใหม่นี้ขอแจ้งว่าไม่เพิ่มค่าสีเลยนะครับ ราคาจะเป็นราคาเดิมคือ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทครับ Black Edition พื้นฐานมาจากตัวรุ่น E Caliber ซึ่งมาตกแต่งให้เป็นลาย Black Edition ซึ่งก็มีความแตกต่างกันที่ว่ากระจังหน้าจากที่เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านกันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีดำทำให้รถดูดุขึ้นครับ พร้อมกับลายสติกเกอร์นะครับลายสติกเกอร์ด้านหน้าทำให้รถดูเด่นสง่ามากยิ่งขึ้นครับ ตัวไฟหน้าเองก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี ซึ่งให้มาถึง สี่ ดวงนะครับ เป็น Quad Eye ให้ความสว่างมากกว่าเลนส์ แอล อี ดี ปกติถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมตัวคิ้วจะเป็นสีดำทำให้รถดูเด่นมากยิ่งขึ้นครับ ด้านข้างครับมีซุ้มล้อขนาดใหญ่เพิ่มมาทำให้รถดูดุมากยิ่งขึ้น ดูเข้มมากยิ่งขึ้น ประกอบกับนะครับแม็กสีดำขอบ สิบแปด ตัวนี้ครับทำให้รถดูเด่นสง่ามากยิ่งขึ้นครับ เสริมด้วยกระจกมองข้างที่เป็นสีดำนะครับ กระจกมองข้าง แอล อี ดี สีดำชายบันไดสีดำรวมทั้งมือจับสีดำด้วยตัวกระจกทั้ง สาม บานด้านหน้ากับบานข้างเป็นกระจกอะคูสติก กระจกที่ป้องกันเสียงเข้าเข้าไปในห้องโดยสารเงียบยิ่งขึ้น มีอรรถรสในการขับขี่มากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ มีลายสติ๊กเกอร์ขึ้นมาจากตรงด้านตรงประตูทางด้านหลังนะครับ มาถึงประตูด้านข้างพร้อมกับคำว่า Black Edition เพื่อตอกย้ำว่าคันนี้คือ Black Edition รถดุขึ้นสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ให้ความสว่างชัดเจนจากผู้จากผู้ที่ขับรถมาจากด้านหลัง ด้วยความที่ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นว่าตรงนี้มีน้ำหนักเบา ช่วยผ่อนแรงมากยิ่งขึ้นในการปิดประตูครับ มีกล้องด้านหลัง กล้องกะระยะด้านหลัง พร้อมกับประมวลผลให้เห็นภาพรอบทิศทางครับ ตรงนี้ทำให้ผู้ขับขี่มีความมั่นใจในการขับรถมากยิ่งขึ้น เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ด้วยความที่เป็น Black Edition นะครับ เพราะฉะนั้นว่าชุดแต่งลายตกแต่งจะเน้นเป็นสีดำมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เท้าแขนนะครับ จากที่เป็นสีบรอนซ์สีเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเพิ่มเติมขึ้นมา แม้กระทั่งลายพวงมาลัยครับ ก็จะเน้นสีดำมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยเองก็จะเป็นเรียกเราเรียกกันว่าเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ฝั่งซ้ายมือปุ่มพวงมาลัยทางซ้ายมือจะควบคุมตัวเครื่องเสียงพร้อมกับตัวฟังก์ชันทางหน้าจอที่ได้บอกอัตราการขับขี่อัตราการสิ้นเปลือง บอกหลายๆอย่างตอบโจทย์ในการทำงานครับ ส่วนทางด้านซ้ายเองก็จะควบคุมเรื่องอรับสายโทรศัพท์ หรือไม่ก็ตัวล็อกความเร็ว รถคันนี้มี cruise control สามารถล็อกความเร็วได้ครับ ตัวคอนโซลแอร์คอนโซลเกียร์ข้อนี้ครับก็จะเน้นเป็นสีดำมากยิ่งขึ้นทำให้รถดูดุขึ้นหน้าจอขนาด แปด นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ความอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นครับผม เครื่องปรับอากาศตัวแอร์นี่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวาครับผม ให้ความสะดวกสบายทั้งผู้ขับ แล้วก็ผู้นั่งผู้โดยสารตอนหน้าผู้โดยสารตอนหน้าครับผมกระจกมองหลังเองจะเป็นกระจกแบบตัดแสงครับผมเวลารถมาจากด้านหลังเขาเปิดไฟสูงมากระจกตรงนี้จะตัดแสงออกมาช่วยให้ไฟไม่แยงตาผู้ขับครับคอนโซลเกียร์นะครับเกียร์ตรงนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed ครับผมพร้อมกับระบบ manual mode ซึ่งให้เราปรับขับขี่ ได้ตามความต้องการของเราในการขึ้นเขาลงเขาหรือไม่จังหวะแซงเราสามารถใช้โหมด manual mode ได้ครับผมเดี๋ยวมาดูทางด้านหลังกันครับอของนาวาร่าเองเราเป็นเจ้าแรกเจ้าแรกที่มีช่องแอร์ตรงผู้โดยสารตอนหลัง ตรงนี้ก็คือจะให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นรถทุกคันของนาวาร่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นตระกูล cab ขึ้นมานะครับ cab จนถึงสี่ประตู จะมีช่องแอร์ตรงผู้โดยสารตอนหลังให้ครับนอกจากนั้นก็ยังอำนวยความสะดวกให้ตรงที่จะมีจุดชาร์จแบตตรงผู้โดยสารตอนหลังด้วยช่วยให้ผู้โดยสารตอนหลัง ก็คือมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับการเดินทางไปไหนใกล้ไกลสามารถชาร์จแบตจากตรงนี้ได้ไม่ต้องกลัวแบตหมดอีกต่อไปครับในส่วนของที่นั่งเองนะครับจะเห็นว่าจะมีความลาดเอียงค่อนข้างจะเหมาะสมครับตรงนี้จะช่วยรองรับตรงช่วงขาครับตรงนี้คือทำให้ผู้โดยสารตอนหลังไม่เมื่อยล้ามากบรรเทาอาการเมื่อยล้าจากจากการเดินทางไกลครับผมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรครับมาพร้อมกับแรงบิดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงบิดและ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าครับตัวนี้คือทำให้ขุมพลังเต็มที่ครับผมนอกจากนั้นนะครับรถของเราแทบจะเป็นเจ้าเดียวที่เป็นเทอร์โบคู่เทอร์โบคู่ทำงานเทอร์โบลูกเล็กส่งพลังงานมาหาเทอร์โบลูกใหญ่ทำให้ตัวนี้รถคันนี้ตอบโจทย์ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นช่วง speed ต้นในการขับเคลื่อนหรือแม้แต่ speed ปลายในการขับเคลื่อนครับรถคันนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับกับระบบเทอร์โบคู่ตัวนี้ครับขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า Nissan Navara Black Edition ตัวเกียร์ออโต้เจ็ด speed ตัวนี้นะครับในสีใหม่สี เค บี วาย สีเทานม หรือสี Steel Grey ที่เราเข้าใจกันนะครับราคายังคงเป็นราคาเดิมนะครับไม่มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอย่างใดราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทกับตัว Nissan Navara Black Edition ตัวนี้ครับสำหรับวันนี้ผมกฤษดาแสงกล้าขอจบการรีวิว Nissan Navara Black Edition เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ